แม็กก็พอแล้ว
หล่อครับหล่อมาก
หล่อ พี่แม็ก
นี่ครับหล่อ
โอ้ยเฮงเข้ามาได้ไงวะรถ
ขวาขวาปากขวา โดน ตามไม่ตามออกมาแล้ว ตามเดินมาแล้วนะ
โอ้ยนกแมวมึงเลยเนี่ย
ปากขวาปากขวาเจ็ด โดนออกเลยครับก็ยืนขวาออกไปแล้ว ซ้ายออกหนึ่ง เห็นแล้ว มุมป่ะเห็นมุมป่ะ มา
เฮ้ยออกเลยวะ เฮ้ยขวากันด้วยนะเว้ย
ซ้ายก็มีซ้ายตายอ่ะ กันด้วยนะ มันจะขึ้นแล้วขึ้นครับ ไม่ขึ้นหรอกได้ยินไง โอ้ยบังเกอร์กลางอยู่หน้าเลยบังเกอร์ยืนกลางสุดอะพี่บอล
ป่าแล้วออกไปไหนออกไปขวาเลยไง
แล้วใครไปอยู่บังเกอร์ที่นอนแล้วนะ
ไปหลงตั้งนาน
พี่อะอยู่ตรงนั้นนะ
อยู่ตรงที่นอนเลย
ลูกหมด เอาลูกหมด แล้วทุกทีมันจะโผล่มาทำไมไม่โผล่
ป่าซ้ายมีไหมของเราอ่ะ
โดนตั้งแต่ไกลเลย
ซ้ายมี ยิงตากล้องครับ
ออฟมานั่งอะไรงั้นเนาะ
ไปกินก็ได้ไอ้สัตว์มารยาทอยู่เด็ดอยู่เด็ดพี่
นี่ อยู่ด้วยครับ
เราวิ่งเมื่อกี้สองรอบแค่พวกเนี่ย
ได้เลยวิ่งมาแล้ว
พี่บอลอยู่ซ้ายผมอยู่ขวา
เอาไว้ปรับ
โอเคป่ะพี่
ครับ
พี่ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายเลยใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวผมเข้าโค้ง
ครับ เอายัง
ขวาพี่ในป่าหน่อยมีในป่า
มาจากขวาเห็นไหม
ขวาพี่ในป่า
ขวาสุดเลย
เฮ้ยหมดเวลาแล้วเจ็ดเดี๋ยวมืดหมดเวลาหมดเวลาออกมาเลย กูคนอื่นเขาจะต่อ
โอ้โหโบก็สองปืน ปืนเดี๋ยวก็ไม่รอดเลยเนี่ย
โอ้จำเลยนี่ว่า
ตัวทีมใครอะ
เจอทีม